ใครที่ทำงานแล้วรู้สึกว่าหัวหน้างานหรือบอสนะครับไม่เคารพเราเลยนะครับและอยากทำงานให้มีความสุขมากขึ้นนะครับลองมาสำรวจตัวเองและหาเทคนิคดีๆนะครับในการทำงานให้หัวหน้าเรา respect เรานะครับแค่นี้นะครับเราก็จะทำงานอย่างมีความสุขมากขึ้นแล้วครับกับ สี่ เทคนิคดีๆนะครับให้หัวหน้างาน respect เรานั่นเองครับมาฟังกันเลยครับ หลายๆครั้งนะครับหลายๆคนนะครับมีคำถามมากมายหลังไมค์นะครับมาที่พี่เบนนะครับว่าทำงานอย่างไรให้เจ้านายรักทำงานอย่างไรให้หัวหน้างานหรือบอสนะครับเคารพเรานะครับหรือแม้แต่ทำงานอย่างไรเนี่ยที่จะทำให้เจ้านายเข้าใจว่าเราตั้งใจทำงานนะครับและไม่มีการเมืองในที่ทำงาน หรือว่าเจ้านายไม่แกล้งเรานั่นเองนะครับคำถามเหล่านี้นะครับมันจะแก้ไม่ได้เลยนะถ้าเราไม่รู้ว่าวิธีการจัดการตัวเองของเราเนี่ยจะต้องทำอย่างไรให้เป็น professional worker นะครับหรือ professional team player นั่นเองนะครับในการทำงานให้เจ้านายพอใจในสิ่งที่เราทำงานในหน้าที่งานของเรานั่นเองนะครับดังนั้นวันนี้นะครับพี่เบนจะมาเจาะลึกนะครับว่าสี่วิธีทำงานอย่างไรนะครับให้เจ้านายเอาแบบ bottom line นะครับคือ respect นั่นเองนะครับคือเคารพเราก่อนเลยนะแต่ถ้าใครนะครับสามารถเอาสี่เทคนิคนี้ไปใช้ได้นะครับแล้วถึงขนาดว่าเจ้านายนะครับหัวหน้างานเนี่ยหรือบอสนะครับรักเรามากขึ้นนะครับแล้วก็ทำงานอย่างมีความสุขกับเจ้านายมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับเป็น reference กันที่ดีในอนาคตนะครับก็จะเยี่ยมมากๆเลยนะครับขอมาสรุปกันเลยนะวันนี้กับสี่เทคนิคในการทำงานกับเจ้านายอย่างไรให้เจ้านาย respect เรานั่นเองครับ หลายคนนะครับเรียกเจ้านายตัวเองว่าบอสนะครับเรียกเจ้านายตัวเองว่าพี่เรียกเจ้านายตัวเองว่าคุณนะครับมันเป็นแล้วแต่องค์กรของแต่ละองค์กรเลยละกันแต่ละ culture นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการที่เราทำงานกับเจ้านายบอสหรือ manager นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการ respect กันนั่นเองนะครับการ respect ที่เรา respect เขาเขาก็ต้อง respect เคารพเรากลับมานั่นเองนะดังนั้นนะครับไม่ว่าจะ culture องค์กรเป็นอย่างไรนะครับเกิดจากเหล่าผู้บริหารเหล่านี้นั่นแหละที่เขาสร้าง culture องค์กรขึ้นมานะครับว่าองค์กรเนี่ยจะมีการเคารพเจ้านายเจ้านายเคารพเราอย่างไรนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับไม่ว่าเราจะอยู่ layer ไหนขององค์กรนะครับในแผนภาพต้นไม้เลื่อนลงมานะครับเราอาจจะมีบอสนะครับคนหนึ่งและอาจจะมีบอสของบอสอีก สองสาม คนนะครับหรือข้างล่างเรานะครับอาจจะมีน้องๆ trainee น้องๆเพิ่งจบใหม่นะครับหรือน้องที่เพิ่งเข้ามาทำงานนะครับรวมไปถึงพ่อบ้านแม่บ้านพี่รปภต่างๆนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการ respect นั่นเองนะครับการ respect ที่ทุกๆคนจะต้องมีให้กันและกันนะครับเพื่อที่ทำให้องค์กรขับเคลื่อนนั่นเองดังนั้นในแต่ละองค์กรนะครับจะมี culture ที่ไม่เหมือนกัน culture ก็เกิดจากเราผู้บริหารเหล่านี้แหละที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีหรือเปล่านั่นเองครับและพี่เบนก็จะมาช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเองนะครับในการทำยังไงให้หัวหน้าเนี่ย respect เรานั่นเองนะครับกับเทคนิคที่หนึ่งหรือทิปที่หนึ่งนั่นเองนะครับ เทคนิคแรกนะครับหรือทิปแรกนะครับก็คือการทำงานให้ high quality เข้าไว้นะครับ high quality คือการทำงานเนื้องานที่คุณภาพที่สูงมากๆ เป็นอย่างไรล่ะ ลองมาแบบเบื้องต้นก่อนดีกว่า หลาย ๆ ครั้งเนี่ยทุกๆคนบอกว่าเฮ้ยเราก็ทำงานเสร็จนะ เราก็ทำงานได้ดี เราเข้าใจในตัวเองว่าเราทำงานอย่างขยันขันแข็งทำไมเงินเดือนไม่ขึ้นทำไมหัวหน้างานไม่รักนะครับ จริง ๆ แล้วนะครับคำว่า high quality work เนี่ยจะเป็นสิ่งที่กำหนดกฎเกณฑ์และกันทำให้ทุกคนเข้าใจว่า อ๋อ นี่ก็คือ high quality work นั่นเองนะครับ ดังนั้นมาเจาะกันดีกว่าว่า high quality work เป็นอย่างไรนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือการทำงานเสร็จก่อน deadline นั่นเองนะครับ งานทุกงานที่เราได้รับมอบหมายนะครับในตำแหน่งงานของเรานะครับ เราเคยไหมที่ทำงาน late นะครับ เราเคยไหมที่ ขอเจ้านายขอส่งไปอีกวันนึงนะครับ หรือทำงานส่งให้ลูกค้า late หรือทำไม่ตรงเวลานะครับ ดังนั้นทุกๆงานต่อไปนี้นะครับ ถ้าเราเป็นคนที่ทำงาน high quality หนึ่งในนั้นก็คือการทำงานตรงเวลาและไม่เคย late มากกว่า deadline นั่นเองครับสองนะครับก็คืองานที่โดนแก้ไขนะครับหรือมีข้อผิดพลาดเนี่ยไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ high quality work นะครับก็คืองานที่จะต้องไม่มีข้อผิดพลาดนะครับหรือไม่มีข้อแก้ไขนั่นเองดังนั้นหลายครั้งนะครับถ้าเราทำงานโดนหัวหน้าแก้ไขมาตลอดนะครับเราจะต้องมาพิจารณาตัวเองนะครับว่าเราพัฒนา skill ตัวเองขึ้นมาหรือเปล่า ดังนั้นขอให้มีถึงจุดเวลาจุดจุดหนึ่งนะครับว่างานที่เราทำนะครับจะต้องไม่มีจุดผิดพลาดเลยนะครับแล้วทำงานได้อย่างดีเยี่ยม หรือมากกว่าที่เขาคาดหวังนั่นเองนะครับโดยได้รับคำชมมาด้วยซ้ำว่าเฮ้ยงานออกมา good job นะเบนอ่าอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ไว้เลยนะครับ นี่คือหนึ่งใน high quality work นะครับและสามนะครับก็คืองานที่ส่งให้หัวหน้านะครับเป็นงานที่มีความสม่ำเสมอในด้านคุณภาพการงานนั่นเองนะครับทำงานออกมาได้ดีอย่างสม่ำเสมอนะครับไม่ขึ้นขึ้นลงลงตามสวิงอารมณ์นะครับหรือตาม mood ของเรานะครับหรืออาจจะมีเรื่องส่วนตัวที่เกิดขึ้นมีปัญหาทางบ้านนะครับมีปัญหากับคนรักปัญหากับแฟนนะครับหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้คุณภาพของงานเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงนะครับหรือถ้าคนเป็นเซลล์เนี่ยยอดขายจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับคนทำงานการตลาดอาจจะไม่มีไอเดียอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นมานะครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับเราจะต้อง keep งานของเราให้ดีดียิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยจะเป็นข้อสรุปของเทคนิคทิปแรกนะครับก็คือการ maintain high quality work อย่างสม่ำเสมอนะครับถ้าเราทำเทคนิคข้อนี้ได้นะครับเจ้านายนะครับอย่างแน่นอนนะเจ้านายจะต้องเคารพเรานะเพราะเราก็เป็นหนึ่งใน team member หรือ team player ที่เยี่ยมมากๆนะครับดังนั้นไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่เจ้านายจะไม่เคารพเรานั่นเองนะครับดังนั้นอย่าลืมนะครับเทคนิคข้อแรกคือการทำงานให้ high quality work เข้าไว้ครับ เทคนิคที่สองนะครับหรือทิปที่สองนะครับก็คือการที่เราไม่ยกยอหัวหน้างานนะครับยกยอเกินความจำเป็นนั่นเอง แปลว่าอะไรครับ แปลว่าสำหรับพี่เบนนะก็คือหลาย ๆ ครั้งนะครับพี่เบนอ่านหนังสือมาหลายเล่ม แล้วก็ได้ช่วยคนหลาย ๆ คนนะครับในหลาย ๆ องค์กรนะครับอยากจะบอกเลยครับว่าแต่ละองค์กรมี culture ไม่เหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่ทุกคนพลาดมาก ๆ เลย คือการที่เราทำตัวให้เล็กนะครับให้เล็กมากกว่าหัวหน้างาน และหัวหน้างานเนี่ยจะรู้สึกใหญ่ โดยอัตโนมัติใหญ่โตอัตโนมัตินะครับ ดังนั้นการที่เราไปทำงานกับเขานะครับ หัวหน้างานเราไม่ได้ respect เขาเข้า level equal level เดียวกันนะครับ ดังนั้นมาเลยทำให้เกิดโอกาสที่หัวหน้างานนะครับ ถือว่าเขาทำอะไรก็ได้ เขาใหญ่กว่าเรานะครับ ไม่ว่าจะตำแหน่งงานเขาก็ใหญ่กว่าเราอยู่แล้วนะครับ แต่เราดันทำพฤติกรรมนะครับ หรือว่าแสดงความเคารพของเขาให้เขาเนี่ยออกมาให้เป็นตัวเล็กๆนะครับทำให้เขาเนี่ยกดขี่เรา นี่แหละครับมันเลยเกิดการไม่ respect นั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับสิ่งที่ดีที่สุดนะครับในการทำงานกับหัวหน้างานก็คือ เราอย่า look down ตัวเองนะครับ อย่าเห็นมูลค่าตัวเอง value ตัวเองเล็กมากๆนะครับ จนไปยกยอเขาเกินไปนะครับ สิ่งที่จะต้องทำก็คือการให้เกียรติกันนะครับ ใน culture คนไทยหรือ culture ฝรั่งก็แล้วแต่ เราลองมาผสมกันนะครับ การให้เกียรตินะครับ การพูดจาอย่าง professional การทำผิดขอโทษกัน การเคารพซึ่งกันและกัน การไหว้ซึ่งกันและกันนะครับ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องไหว้เขาก่อนเขาไหว้เราก่อน อันนี้มันไม่เกี่ยวครับ ก็คือการไหว้คือการไหว้นะครับ ดังนั้นสำหรับพี่เบนนะครับ ถ้าเราเคารพเขาอย่าง equal ไม่มองเขาเป็นหัวหน้างาน แต่มองเขาเป็นเหมือนทุกๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน เราสามารถไหว้เพื่อนร่วมงานก็ได้ เราสามารถไหว้รปภไหว้แม่บ้าน ไหว้เด็กจบใหม่ได้หมดนะครับ แม้แต่ตัวพี่เบนเอง พี่เบนก็ยังเป็น example นะ ทุกวันนี้บอกตัวเองเสมอว่า เฮ้ย ไม่ว่าเราจะทำงานกับใครนะครับ พี่เบนก็ทำงานบอกได้เลยนะครับว่าเราก็ยังเคารพทุกๆคนทุกๆเลเวลนะครับ อย่างเท่าเทียมกัน ดังนั้นเมื่อเราเคารพอย่างเท่าเทียมกันนะครับ สิ่งที่ได้กลับมาก็คือหัวหน้างานเราก็จะเคารพเราอย่างเท่าเทียมกัน หมายเหตุนะครับ เมื่อหัวหน้างานเป็นหัวหน้างานที่ good boss นะครับ ก็คือเป็นบอสที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ เขาก็จะเคารพเราเท่าเทียมกันอย่างที่เรากลับมานั่นเองนะ ให้เราให้กลับไปเขาก็ให้เรากลับมาอย่างเท่าเทียมนั่นเองครับ ดังนั้นทิปที่สองนะครับ ลองสำรวจตัวเองดูนะครับว่าเราประพฤติตัวเป็นอย่างไรนะครับ อันนั้นไม่ผิดนะครับ ถ้าเราอาจจะอยู่องค์กรที่ culture แบบ local แบบไทยมากๆนะครับ พี่เบนบอกเลยว่ามันมีข้อดีอยู่นะครับ แต่อย่าลืมสำรวจตัวเองนะครับว่าเฮ้ยเราให้เกียรติหัวหน้ามากกว่าคนอื่นหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นลองปรับดูนะครับ ให้เกียรติท่านเหมือนเดิมนะครับ ให้เกียรติอ่าเห็นไหมบางครั้งพี่เบนเรียกท่าน หัวหน้างานหลายๆครั้งหลายๆองค์กรเรียกว่าท่าน หลายๆครั้งเรียกว่าพี่ หลายๆครั้งเรียกว่าคุณ หรือหลายครั้งที่สนิทมากๆเป็น Family อาจจะเรียกว่าคุณแม่นะครับ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่หัวหน้างานที่เขาอยากจะสร้าง culture ขึ้นมานะครับ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ไม่ว่าจะ culture เป็นอย่างไร เรารู้ตัวเอง เราให้เกียรติทุกๆคนนะครับ ทุกๆคนหัวหน้างานให้เหมือนกัน และเราก็จะได้ respect กับหัวหน้างานกลับมาเช่นกันครับ ในทิปที่สองครับ ทิปที่สามนะครับคือการศึกษา work process นะครับของหัวหน้างานและ character ของหัวหน้างานให้ชัดเจนนะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าวิธีการทำงานของหัวหน้างานนะครับ ที่กระจายงานแบ่งงานให้ทีมงาน ท่านหรือว่าพี่เนี่ยเขาทำงานอย่างไรนะครับ วิธีการทำงานของเขาและ character ของเขาเป็นอย่างไรนะครับ พี่เบนอาจจะขอลองพูดโมเดลนี้แล้วกัน เขาใช้คำว่า DISC โมเดลนะครับ เป็นโมเดลการทดสอบ character นะครับในการทำงานของหลาย ๆ คนนะครับ โมเดลนี้จะทำให้เขาหรือว่าทุกๆคนนะครับรู้ว่าคนนี้เป็น character แบบไหนนะครับ แล้วเราจะต้องทำงานอย่างไรร่วมกับเขานะครับ หรือแม้แต่ตัวพี่เบนนะครับ เวลาทำแบบทดสอบออกมาเป็นอย่างไร ขอสรุปให้ฟังแบบเร็วๆเลยนะครับ DISC นะครับ ตัว D เนี่ยเขาจะเป็นตัวที่บอกว่าเป็นคนทำงานที่ค่อนข้างจะ Trait ตรงนะครับเป็นแนว leader ชัดเจนมากๆนะครับ การตัดสินใจได้อย่างเฉียบขาด D เนี่ยค่อนข้างจะเป็น leader เป็น boss ที่ชัดเจนมากๆ D I นะครับ I ก็จะเป็นแนวพวกอ่า influence หรือว่าให้กำลังใจคนนะครับทำงานในการที่ lead by example นะครับ แล้วก็ให้กำลังใจคนทำงานให้ทำงานมีความสุขช่วยเหลือคนนะครับ ส่วน S เนี่ยเขาก็จะเป็นผู้ฟังที่ดีนะครับ ตัว S เนี่ยก็อาจจะเป็นอารมณ์เหมือนกับเฮ้ยเป็นผู้ฟังที่ดีฟังก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ คน character ตัว S เนี่ยก็จะทำให้หลายๆครั้งเนี่ยมาปรึกษาได้ง่ายนะครับ ส่วนตัว C เนี่ยจะเน้น Data หลักๆเลยนะครับ ถ้าใครได้ character ตัว C อันนั้นใครที่ทำงานกับตัว C ที่เป็น character ที่เป็น Data ต้องเอา Data มาคุยนะครับ ถ้าใครเจอหัวหน้างานนะครับหรือเพื่อนร่วมงานที่เป็นตัว C เนี่ยดังนั้นถ้าไม่มี Data มาคุยนะครับเขาก็จะไม่ค่อยอินกับสิ่งที่จะทำงานกับเขาเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเรามาสังเกตดีกว่าว่าหัวหน้างานเราเป็น character แบบไหน เป็นแบบ D dog เป็นแบบ I หรือเป็นแบบ S หรือเป็นแบบ C นะครับ ถ้าเป็นแบบ D dog นะครับ อย่างพี่เบนเนี่ย พี่เบนทำแบบทดสอบมา พี่เบนจะเป็น D dog กับ I ค่อนข้างจะเยอะ D dog คือตัดสินใจเร็วนะครับ ตัดสินใจเร็ว เป็นผู้นำมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ lead lead คน I ก็จะเป็นคนที่ชักจูงทำงานไงให้เป็นทีมช่วยเหลือกันนะครับ แต่พี่เบนจะอ่อนทางด้าน S กับ C พี่เบนจะไม่ค่อยเป็นสาย in data ดู Data ได้ไหมดู Data ได้ อ่านได้ แต่พี่เบนจะไม่ได้รู้สึกว่าการคิดทางทำงานต้องเป็นการตัดสินใจต้องมีความนอกกรอบ มันถึงจะ move forward นี่คือสไตล์พี่เบน แต่อาจจะ Data อาจจะไม่ใช่สไตล์พี่เบน ส่วน S นะครับก็คือเป็นผู้ฟัง พี่เบนอาจจะพูดเยอะกว่าฟังนะครับ ดังนั้นถ้าใครทำงานกับพี่เบนเนี่ยได้ละโจทย์ละโอเคทำงานกับสไตล์แบบพี่เบนนะ คุณเบนนะโอเค จะเป็นสไตล์ D กับ I นะครับก็คือจะเป็นแนว influence แนวชอบในการคิดนอกกรอบในการคุยฟุ้งๆ คุยเยอะๆแล้วก็มาตัดสินใจกันเลยนะครับแล้วก็ทำงานกันเป็นทีม อันเนี้ยพี่เบนจะเร็ว แต่ถ้าใครที่ทำงานพี่เบนเอา Data มาคุยพี่เบนเยอะๆอ่าพี่เบนก็อาจจะบอกได้ว่าพี่เบนอาจจะยังไม่ได้อินนะไม่ถึงยังไม่ถึงเวลาที่ต้องเอา Data มาคุยกัน เรามาคิดโปรเจกต์กัน Data เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่มันอาจจะจริงไม่ถึงจุดเวลาที่เราต้องใช้ Data ในการคุยก็เป็นได้นะครับ ดังนั้นอยู่ที่ว่านี่แหละเราทำงานกับหัวหน้าแบบไหน ถ้าเราเข้าใจเราศึกษา character หัวหน้างานให้ชัดเจนนะครับ เราก็จะเข้าใจว่าวิธีการทำงานกับหัวหน้าเนี่ย เราก็ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ หัวหน้าก็จะ respect เรามากขึ้น เพราะว่าเราเข้าใจวิธีการทำงานของหัวหน้างานนั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ จริงๆ มันก็เป็นแค่หนึ่งในโมเดลนะครับ DISC โมเดลในการอ่าน character ของหัวหน้างานของเรานะครับ แต่อยากจะบอกเลยนะว่าจริงๆนะครับ ลองเป็นแบบ simple ก็ได้นะครับ สังเกตว่าหัวหน้างานเรานะครับชอบแบบไหนในการคุยงานกับเขา วิธีการแจกงาน วิธีการตรวจงาน วิธีการประเมินงานเขาทำอย่างไรนะครับ และเวลามีปัญหาในในการทำงานในทีมเวิร์กที่เกิดขึ้นนะครับ เขาอยากให้เราช่วยอย่างไรนะครับ เราจะยกมือช่วยหรือว่าเราจะทำอย่างไรให้เขารู้สึกสบายใจในการทำงานสไตล์ leadership ของเขานะครับ อย่าลืมเรื่องมารยาทนะครับ การทำงานหลาย ๆ องค์กรนะครับ หัวหน้างานไม่ได้ต้องการโดนหักหน้านะในที่ประชุมนะครับ หลาย ๆ องค์กรเขาชอบให้พูดตรง ๆ เลยนะครับ อย่างพี่เบนเนี่ยพี่เบนชอบให้พูดตรง ๆ เลย พี่เบนผิดพี่เบนขอโทษได้แน่นอนนะครับ เพราะว่างานมันเดินเร็วกว่า ดีกันกว่าดีกว่ามาพูดนอกรอบ เพราะพี่เบนมองว่าเวลาของพี่เบนเนี่ยสำคัญมากๆเลยอ่ะฉะนั้นสำหรับพี่เบนนะครับมันไม่ผิดเลยนะครับที่เรา สังเกต character หัวหน้า และเข้าใจวิธี process การทำงานของหัวหน้านะครับ และแค่นี้แหละมันก็จะทำให้หัวหน้างานนะครับเขา respect เราเช่นกันนะครับ เพราะว่าเราเข้าใจเขาอ่าอันนี้คืออีกเทคนิคนึงนะครับที่อยากจะให้น้องๆลองสังเกตเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่าหัวหน้างานทำงานสไตล์ไหนนั่นเองครับ และเทคนิคที่ สี่ นะครับสุดท้ายนะครับคือมาประเมินกันดีกว่าว่าหัวหน้างานเรานะครับหรือ boss ของเราเนี่ยเป็น good boss หรือว่า bad boss นั่นเองนะครับแปลว่าอะไรครับ good boss ก็คือ boss ที่ดีนะครับ bad boss ก็คือ boss ที่ไม่ดีนะครับ boss ที่ไม่น่าทำงานด้วย Good boss นะครับหัวหน้างานที่ดีง่ายๆเลยนะครับก็คือเป็นหัวหน้างานที่เป็นผู้นำนะครับรับฟังความเห็นคนต่างๆนะครับแสดงความรับผิดชอบนะครับแล้วก็เช็คนะครับลูกน้องทีมงานนะครับว่าเฮ้ยทุกคนได้รับการดูแลอย่างดีหรือเปล่านะครับเนี่ยครับคือคุณสมบัติของ Good boss ที่ดีนะครับและเมื่อมีอะไรที่เกิดขึ้นนะครับเขาจะ take responsibility ด้วยนะครับว่าโอเคเขาจะรับผิดชอบหรือว่าจะรับผิดชอบอย่างไรในการแก้ solution กับทีมงานนั่นเองนะครับนี่คือ good boss ที่ดีนะครับไม่ได้พูดถึงว่า boss เก่งขนาดไหนนะครับอันนี้ตัดไปก่อนเอาคำว่า good boss ก่อนไม่เอาถึง skill boss นะครับและ bad boss ล่ะ bad boss เป็นยังไง bad boss นะครับที่สังเกตง่ายๆเลยนะครับก็คืออารมณ์จะฉุนเฉียวนะครับควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้นะครับหรือแม้แต่ชอบ blame นะครับ blame ความผิดให้ลูกน้องแย่งผลงานคนอื่นต่างๆนะครับแล้วก็สิ่งที่สังเกตง่ายๆเลยคือเอา self ตัวเองเนี่ยเป็น center นะครับไม่ได้เอาบริษัทหรือว่าทีมงานเนี่ยเป็น center ในการบริหารทีมให้ move forward นั่นเองนะครับฉะนั้น bad boss นะครับจะแสดงถึง character ตรงนี้ออกมานะครับก็คือเป็น self center นะครับทุกอย่างต้องเป็นตัวเองเท่านั้นนะครับผลประโยชน์ต้องเข้าตัวเองนะครับแล้วก็ไม่ชอบรับฟังนะครับแล้วก็จะตำหนิมากนะครับอันนี้คือ bad boss นะครับ แย่ไปกว่านั้นคือการไม่ respect อันนี้คือ bad boss นั่นเองนะและถ้าใครทำงานอยู่นะครับเราก็ลองประเมินดูแล้วกันว่าหัวหน้างานเราเป็น good boss หรือว่า bad boss นั่นเองนะครับแต่พี่เมนบอกเลยนะครับหลายๆ ครั้งนะครับที่มีคำถามมาหลังบ้านนะครับจริงๆพี่เมนบอกเลยนะครับอาจจะเป็นส่วนผสมก็ได้นะครับ นายเรานะครับอาจจะเป็น good boss ระดับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอาจจะมีจุดที่ bad บ้างนะครับอ่ะอาจจะ good boss ในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะมีแสดงความรับผิดชอบนะครับเป็นผู้นำที่ดีฟังความคิดเห็นนะครับแต่อาจจะมีเรื่อง temper อารมณ์นะครับที่อาจจะยังควบคุมไม่ได้ เพราะว่าเขาอาจจะเป็นหัวหน้างานที่อายุยังน้อยนะครับประสบการณ์งานยังน้อยอ่ะอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับแต่หลายๆครั้งถ้าเราประเมินนะครับว่าโอเค good boss เนี่ยในในตัวเขาเนี่ยมีแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอง แต่ bad ไปแล้วสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับอันเนี้ยเป็น red zone นะครับยกธงแดงเลยนะครับว่าเฮ้ยอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เราทำอะไรไม่ได้ละ เราก็กลับมา สาม เทคนิคแรกนะครับของพี่เบนนะครับก็คือไม่ว่าจะ high quality work นะครับหรือแม้แต่การทิปที่สองนะครับก็คือการอย่ายกยอเขาเกินความจำเป็นนะครับหรือเทคนิคที่ สาม คือการศึกษา character เขาวิธีการทำงานของเขานะครับเก็บให้ครบนะครับสามข้อนี้ และถ้าเขาเป็น bad boss นะครับสิ่งที่แนะนำเลยนะครับคือสำหรับพี่เบนนะอย่าเอาตัวเองเข้าไปในสภาพแวดล้อมเป็นที่เป็นอย่างนั้นนะครับ ลองเลือกหัวหน้างานใหม่ดีกว่า อาจจะเป็นในองค์กรนะครับ อาจจะขอย้ายแผนกนะครับ มีตำแหน่งงานไหนในองค์กรที่เปิดรับนะครับ ก็สมัครงานกับทาง เอช อาร์ ขอย้ายแผนกนะครับ ก็ทำตาม process ไป หรือถ้ามันไปที่ไหนไม่ได้จริงๆ ก็ลองเปิดโอกาสหางานตัวเองนะครับ อย่าเพิ่งรีบลาออกนะ ถ้าใครที่มีภาระนะครับ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีภาระ รู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว สภาพจิตใจเสียมากๆนะครับ ขอสนับสนุนเลยนะครับ ขอให้ไปหาที่ทำงานที่ทำให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้น อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องให้ตัวเองมากกว่านะครับ เพราะว่าองค์กรเนี่ยหาใครมาทำงานแทนเราก็ได้แหละ แต่เราเนี่ยหาใครมารักษาสุขภาพใจ สุขภาพชีวิตของเราไม่ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ อันนี้คือ สี่ เทคนิคดีๆนะครับ สี่ ทิปดีๆนะ ที่เราจะรับมือได้นะครับ ว่าเฮ้ยจะทำงานอย่างไรให้เจ้านายหัวหน้างานหรือบอสของเรานะครับ respect เรานั่นเองนะ ดังนั้นการ respect นะครับ จะเกิดขึ้นเมื่อเรา respect หัวหน้างานด้วย respect หัวหน้างานไม่พอ respect เพื่อนร่วมงาน respect boss ของ boss respect ตัวเรานะครับ อย่าลืม respect ตัวเราด้วยนะครับ แค่นี้ครับเราก็จะได้รับความเคารพจากหัวหน้างานกลับมานะครับ และใครนะครับที่กำลังอยากหาความรู้ดีๆนะครับในการสมัครงานสัมภาษณ์งานนะครับ หรือคนที่ทำงานมีความสุขอยู่แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าตัวเองเนี่ยอยู่ใน career ที่ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ลองเช็คตัวเองกันนิดนึงไหมว่าเฮ้ยเรามาวาง career plan ของเราดีกว่าว่าในอายุของเราในช่วงวัยของเราเนี่ยเราจะต้องมี career plan อย่างไรใน สอง ปี สาม ปี ห้า ปีข้างหน้านะครับ ลองไปดูข้อมูลได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท hunter b ดอท คอม นะครับ และถ้าใครเพิ่งมาเจอพี่เบนครั้งแรกในคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับในช่อง Hunter B นะครับที่นี่ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะทาง YouTube ทาง TikTok นะครับหรือทาง Facebook นะครับและเจอพี่เบนได้ในทุกๆช่องทางเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกคนทำงานกับเจ้านายที่ดีนะ ขอให้ทุกคนเจอเจ้านายที่ดีนะครับเพื่อนร่วมงานที่ดี องค์กรที่ดีที่ตบให้ผลตอบแทนเงินเดือน แล้วก็เนื้องานที่เราสนุกนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ respect แล้วก็รักตัวเองให้มากๆนะครับ อย่าลืมหาโอกาสให้ตัวเองเยอะ หาความรู้ใหม่ๆ เพิ่มเติมเข้ามาตัวเองเยอะๆนะครับ แค่นี้นะครับ เราก็จะเป็นหนึ่งในคนที่ทำงานอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ career ของเรานะครับ แล้วก็ life ของเราด้วยนั่นเองนะครับ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ โชคดีครับ